ยินดีต้อนรับสมาชิกจสร้อยทุกท่าน เข้าสู่งานแรลลี่ครั้งที่ 26 แรลลี่ที่คิดถึง
เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ เรายังอยากที่จะขอบคุณเป็นบทเพลงนะคะ เป็นเพลงนี้เลยนะคะ ซึ่งต้นฉบับเนี่ยของเพลงนี้นะคะ ขับร้องโดยคุณปิ๊บพันมามาลากุลณอยุธยานะคะ วันนี้ค่ะจะขอมอบบทเพลงที่ชื่อว่าขอบคุณนะคะ มามอบให้กับทุกท่านในที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งขับร้องโดยคุณสัตยมนนะคะ และคุณปัชญาพรนะคะ คุณฝนและคุณเบลนั่นเองนะคะ ผู้ดำเนินรายการเจนใหม่ของจสร้อยค่ะ
จะมองไปทางไหน ฉันเห็นเธอในทุกทุกอย่าง เพราะเธอนั้นคือโลกของฉันทั้งใบ อยากบอกให้เธอรู้ ว่าเธอคือรักแท้ ของหัวใจ ขอบคุณที่มาให้ฉั ได้เลย
เอาละค่ะเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ 7 6 5 4 3 2 1
เราขับ M7 มาเหรอ
ไม่รู้ขับมาอะไรแต่ส่วนใหญ่เวลาขับมาฟังจสร้อยตลอดครับ
โอ้โห
นี่คือองค์กรที่ผมบันทึกในหัวจิตหัวใจของผมว่าเป็นองค์กรที่มีสาวสวยเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้ว ยังสวยอยู่เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ผมติดค้าง ทุกคืนนะก่อนการ ASMR นะสมัยก่อนนะเวลาที่เราจะฟังที่สมัยนี้เวลาจะฟังปั่นหูฟังอะไร ก่อนจะเป็นสิ่งนั้นผมฟังจสร้อยมาก่อนครับทุกคน
จากวันวานที่เคยสนุกสนานของความตรึงใจแล้วที่ห่างหายไปแต่ความคิดถึงยังไม่จางหายวันนี้เราจะกลับมา ของเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย ทุกเส้นทางที่จะมีแต่รอยยิ้มไปด้วยกัน จำวันวานที่เคยสนุกมันยังคงตราตรึงใจและลิที่ห่างหายไปแต่ความคิดถึงยังไม่จางหายวันนี้เราจะกลับมาพร้อมเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย ทุกเส้นทางที่จะมีแต่รอยยิ้มไปด้วยกัน จากวันวานที่เคยสนุกมันยังคงตราตรึงใจแล้วที่ห่างหายไปแต่ความคิดถึงยังไม่จางหายวันนี้เราจะกลับมาพร้อมเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยทุกเส้นทางที่จะมีแต่รอยยิ้มไปด้วยกัน จากวันวานที่เคยสนุกมันยังคงตราตรึงใจและเลยที่ห่างหายไปแต่ความคิดถึงยังไม่จางหายวันนี้เราจะกลับมาพร้อมเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย ทุกเส้นทางที่จะมีแต่รอยยิ้มไปด้วยกัน ลาลีลาลีจะซอยครั้งที่26เติมสุขเต็มทุกทางอย่ารอช้ามาเจอกันแล้ว
สนับสนุนช่วงเวลาความสนุกโดย บริษัทวิริยะประกันภัย จำกัดมหาชน ความเป็นธรรมคือนโยบาย บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการทางพิเศษและรถไฟฟ้าอัมพลฟู้ด สุขภาพดีทุกความอร่อย ทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกัน มาม่า อร่อย มหกรรมยานยนต์มอเตอร์เอ็กซ์โป น้ำมันคาลเท็กซ์เทครอน ทั้งแรงทั้งประหยัดพิสูจน์ได้ ไปได้ไกลกว่า 8.24% มอเตอร์เวย์ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ทันสมัย รฟม. เรายกระดับชีวิตเมือง แอดวิกผู้ผลิตระบบเบรกรถยนต์ชั้นนำของโลก น้ำพริกแม่ประนอม คู่ครัว ตัวแม่ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ยิ่งเร็วยิ่งสูญเสียเร็ว ด้วยความปรารถนาดีจากโตโยต้าถนนสีขาว ร่วมสร้างสังคมคนขับรถดี โรงพยาบาลธนบุรีทวีวัฒนา สุขภาพดีที่คุณเข้าถึงได้ องค์การเภสัชกรรม Innovative Care for Life สรรสร้างนวัตกรรมด้วยความใส่ใจเพื่อชีวิต บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว MEA การไฟฟ้านครหลวง พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร